วันนี้บ่ายๆออกรถกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะทำการส่งมอบนะคะรถ All New Nissan Almera นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ก่อนจะทำการส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายเรานะคะ ก็มีการดูแลนะคะ ความสะอาดเรียบร้อย นะคะ รวมถึง เช็คของแถมค่ะ ว่ารถของคุณลูกค้าค่ะ ได้รับ ไปนะคะ ได้รับไปครบหรือเปล่าตามที่ตกลงกับ พนักงานขายไว้นี่ไหมมีการดูแลนะคะ อย่างพิถีพิถันนะคะ ยิ่งกว่า รถตัวเองเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะเนื่องด้วยเป็นตัวรองท็อปนะคะ ระบบภายในเรานะคะ ก็จะมีออปชันครบครันนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ D shape นี่นะคะ พร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แบบสัมผัส นี่ระบบชุดเกียร์เรานะคะ
แม่มันก็ไม่เอา
นี่
เนี่ยแหละเออแต่เห็นว่าบัญชีเดิมอยู่ไงแต่แค่ไม่รู้มันเดิมแค่ไหนของความเข้าใจของเขามัน
แล้ว หน้า จอเรือนไมล์ของเราเป็นแบบ TFT นะคะ
เขาเนี่ยเราลองดู
แล้วก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย
แต่ถ้าเกิดว่า
หรูหราในราคาที่ ทุกกลุ่มอาชีพแตะต้องได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นนิสสันอเมร่า ตัว V นะคะ เครื่อง 1.0 ของเราเป็นเทอร์โบนะคะ เครื่องเทอร์โบ เป็นเครื่อง 1,000 นะคะ 100 แรงม้า